น้องเกสรรักพี่ตุ้มตลอดไป หัวใจนี้ให้พี่ไม่มีเสื่อมคลายจะกี่คืนวันจะกี่ดาวพรายน้องจะรักพี่นิรันดร์ไม่มีวันจางหาย หากวันใดพี่เหนื่อยล้าหรือใจสั่น น้องเกสร จะคอยเป็นแรงให้ฝัน ให้พี่รู้ว่ารักนี้ไม่มีวันจบ ดังแสงอาทิตย์ที่สาดส่องทุกคืนวัน น้องเกสรรักพี่ตุ้มตลอดไป หัวใจนี้ให้พี่ไม่มีเสื่อมคลายจะกี่คืนวันจะกี่ดาวพรายน้องจะรักพี่นิรันดร์ไม่มีวันจางหายน้องเกสรรักฝากใจไว้กับพี่ทุกนาทีนี้มีแต่รักเต็มใจ พี่ตุ้มคือโลกทั้งใบของฉันไปรักนี้นิรันดร์ไม่มีวันสิ้นสุดเลย
มางานมางานเพื่อนเกษียณขอบคุณมากๆแต่เด็กๆก็มากินข้าวเที่ยงอยู่นี่แหละ เด็กๆก็มากินข้าวเที่ยงอยู่นี่ตลอดค่ะ เป็นนักเรียน
แสดงความยินดีกับกับน้องแมวนะคะปกติก็จะเรียกกันน้องแมว ในโอกาสที่ ประสบผลสำเร็จในการทำงานมา จน ตลอดชีวิตการทำงานของเรานะคะ สามสิบกว่าปีใช่ไหมคะ โอ้นานเหมือนกันนะคะ นานเหมือนกันแต่ดูหน้าตายังสดใสอยู่ค่ะ ชีวิตการทำงานเนี่ยน้องแมวเป็นคนน่ารักมากไม่แปลกใจเลยที่ ดูแล้วทุกๆท่าน จะ ให้ความสำคัญนะคะ ตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกันมาเนี่ย เราจะ เข้าใจมีความเข้าใจแล้วก็พึ่งพาอาศัยกันมาตลอดนะคะแล้วก็เป็นเป็นที่รักของทุกคนนะคะ ซึ่ง เดิมนะคะดิฉันจะอยากจะบอกว่า น้องแมวด้วยความด้วยความน่ารักของเขานะคะเขาไม่ใช่คนที่เชื่อมั่นขนาดนี้นะคะแต่ก่อนคือดิฉันอาจจะเป็นรุ่นพี่ดิฉันก็จะคอยบอกว่า เราจะต้องอย่างนี้อย่างนั้น ซึ่งซึ่งเขาจะมองว่าดิฉันน่ะมั่นใจมากค่ะดิฉันก็แสดงออก อย่างผิวเผินนี่แหละว่ามั่นใจจากนั้นพอมาถึง เราได้เคยร่วมงานกันตั้งแต่ตอนที่เป็นหัวหน้างานอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ
เรียนแขกผู้มีเกียรติ ทุกท่านนะคะ ดิฉันนางเกสร จตุรงค์พรไพศาลนะคะ เกษียณในตำแหน่งสรรพากรอำเภอกระนวนนะคะวันนี้รู้สึกยินดีแล้วก็ขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ให้เกียรติแล้วก็เสียสละเวลามาร่วมงานในวันนี้ ขออนุญาต สั้นๆนะคะ ก่อนหน้านี้ที่ดิฉันไปบรรจุเป็นหัวหน้างานอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะคะก็จะมีคุณพี่ชนัดดานะคะจะพร่ำสอนทุกๆอย่างทุกๆเรื่องซึ่งประทับใจแล้วก็เขามีความมั่นใจแล้วก็มีความสามารถทุกอย่างไปอบรมนักบริหารด้วยกันนะ เต้นรำนะคะว่ายน้ำ ทุกๆอย่างนะคะก็ดิฉันก็ได้ได้เป็นเป็นไอดอลนะคะ
เชิญค่ะนางรำค่ะ แน่หรือพี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน ปีนี้เลิกดีวันจันทร์น้องนับวันตั้งชาวบ้านว่าอะไรไม่กลัวกลัวใจของพี่นันนา จะขอ
แตกเล็กแตกใหญ่ระวังค่ะเป็นกับเจ้าของต้อนรับแม่ลอยยิ้มย่อง
จ้าเจ้าจู ประตูนี้ได้ลงไปได้ก้าวแล้วแม่สาวไว้จงรีบกลับไปที่ตา ละคา น้องละกองกับตายลงไปได้ก้าวแล้วแม่สาวไว้จงรีบกลับไปที่ตา ละคา
สดสวยกว่าบางราคาหกพัน แพงโพด โอ้ วังมะนาวตัวน้องเป็นสาวบ้านอยู่ไกลลิบตา คิดถึงพี่จึงได้ มา คิดถึง พี่จึงได้ มาเพราะ ห่วงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร อุ้มน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้าว ห้าชั่วโมง รวยนะรวยเขาแน่ แย่เราไปนั่งชั่วโมง มาหาตามไว้ หวังจะได้วิวา ที่เป็นคนบ้านนอก หลอกใครก็ไม่เป็นขอ ได้เอง จงได้เมตตา แม่แกสั่งนักหนา มีเมียทั้งทีขอให้มี ชาวนา โอ้ วันมะนาวฟังไว้เถิดสาวโอ้แม่แก้วสาริกา
ขอบคุณเจ้าภาพนะคะ
เรือนหอ
ขอบคุณครูแมวนะคะขอบคุณคุณพ่ออาจารย์พ่อครู
ตั้ง รอ กัน
พ่อครูสมพรค่ะ
เรือนหอ เราตั้งรอกัน
ที่มีวันนี้นะคะ
ขันมาจะมา วิวาให้สุขเอ่ย ลงเลียน้อยลอยบน ในสายช่องห้วยละหาน มีทั้งวัดบัวบานดอกไม้ไว้กาดงามตาเมื่อลมพัดมาชื่นใจ กลิ่นหอมหอมดนเย็นเย็นบัว ซ่อนตัวรำตามความไฟ เสียงดนตรีชโลมกล่อมใจ ฟังฟังไปโน้มน้าวหรือไทยลำคอ
ลำไห้ฤทัยละ ตอนเจ้าเด็กบัวบาน
บองจะเด็ดบัว
โอ้ ไอ้ฟ้าไปแล้วว่าพ่อเป่าแรงให้อีสานละเทิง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 ฟ้าไปเบิ่งฟัง ทะเลพุทธเอกขอให้ตกลงเสนอน้องขอให้ตกลงเสนอ น้อง บ่ลองจักเทียก็จำ เนื้อร้องบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะขออภัยหลายๆเด้อ
สิพายกยก มันคนละจังหวะได้ไหม เดี๋ยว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  สุดระกำช้ำตรงระทมผู้ชายแหวนว่ายามมาปลาความยากจนแต่ใจเราจะเมาเย็นเมาเอ่ยสังยังไม่เคยจะทำบุญกับโลกอบายมุขจากเดียวจอมน้องเอ่ยอาวรณ์ทุกลมหายใจ โอ้แม่ยายสากลเคยจนดี รักเคยมั่งมีประเพณีอะไร โลกคนโลกไม่คิดโรคยามสิ้นใจ ไม่ว่าใครใครคนตายเมื่อไรจงรีมั่งมี ก่อนเป็นเธอคิดดีแม่แน่แต่ตาย
มากับพี่จะหนอ มากับพี่จะหนอจะพาเล่าเที่ยว จะพาไปบ่เคยจม ไกลก็ตามจะให้ลุยน้ำลุยตมเมื่อน้องเที่ยวชมให้เลือกที่ชมเอาตามใจเลือกที่ชมเอาตามใจ ใจ ไปไหว้พ่อแล้วไปกราบแม่ย่าโม ที่พาคนโตไปเที่ยวชมไทย ทางตะวันออกใต้ พระนางยิ่งใหญ่จะพาน้องไปเที่ยวชมความน้องยังนุ่มสำนีวันพักใจ เหงาใจเต็มที่หนาวมาปี อยากอยู่มีคู่ใจ คอยเนื้อคู่จะอยู่แห่งหนใด
น้องแค่สอนรักพี่ตุ้มตลอดไป หัวใจนี้ให้พี่ไม่มีเสื่อมคลาย จะกี่คืนวัน จะกี่ดาวพรายน้องจะรักพี่นิรันดร์ไม่มีวันจางหาย น้องเกสรขอฝากใจไว้กับพี่ ทุกนาทีนี้มีแต่รักเต็มใจ พี่ตุ้มคือโลกทั้งใบของฉันไป รักนี้นิรันดร์ไม่มีวันสิ้นสุดเลย